ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอฟากท่า 13 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากจังหวัดอุตรดิตถ์ 105 กิโลเมตร มีหมู่บ้าน 6 หมู่บ้าน ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร รองลงมาคือการทอผ้ามัดหมี่ แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่นมะขาม กล้วย การเลี้ยงสัตว์ และรับจ้างทั่วไป ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านเสี้ยว ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ มีเทคโนโลยีและสื่อในการดำเนินการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบล มีคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล มีบริการอินเทอร์เน็ตให้ประชาชน และภายในศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ มีชุดความรู้ เช่น องค์ความรู้การประกอบอาชีพ ข้อมูลจปท ข้อมูลกชช2ท มีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม CIA ของหมู่บ้านทั้ง 6 หมู่บ้าน และมีข้อมูลหมู่บ้าน ข้อมูลแผนชุมชนระดับตำบล ข้อมูลแผนพัฒนาหมู่บ้าน ข้อมูลแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และข้อมูลอื่นๆ พร้อมให้บริการกับหน่วยงานและประชาชนได้นำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ มีโครงสร้างการดำเนินงานประกอบด้วย คณะทำงานขับเคลื่อนของแต่ละหมู่บ้านอย่างน้อย1คนและมีรายงานการประชุมการดำเนินงาน ได้จัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม CIA ซึ่งคณะทำงานขับเคลื่อนทุกคนสามารถใช้โปรแกรม CIA เพื่อให้ทราบถึงปัญหาของแต่ละหมู่บ้าน เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลและสามารถกำหนดเป็นโครงการและกิจกรรมในแผนพัฒนาหมู่บ้านต่อไป โดยการสรุปผลการวิเคราะห์ คณะทำงานขับเคลื่อนสามารถคำนวณร้อยละเชิงพื้นที่ของสภาพปัญหาแต่ละด้าน พร้อมจัดลำดับความสำคัญทั้ง 5 ด้าน จากมากไปหาน้อย 1. สารสนเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน และสารสนเทศเพื่อการพัฒนาด้านอาชีพ 2. สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน และสารสนเทศเพื่อการจัดการทุนชุมชน 3. สารสนเทศเพื่อการจัดการความเสี่ยงของชุมชน โดยร่วมกับคณะกรรมการระดับตำบล เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และภาคี ประชุมวิเคราะห์ภาพรวมปัญหาระดับตำบลมากที่สุดคือ ด้านที่ 1 สารสนเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน และสามารถกำหนดเป็นโครงการในแผนพัฒนาหมู่บ้าน คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการจัดทำสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มอบเมล็ดพันธุ์ผัก อุปกรณ์เพาะต้นกล้าผักสวนครัวสำหรับปลูก ให้เป็นคลังอาหารของทุกหมู่บ้าน การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ โดยมีการทำขอบเขตหมู่บ้านในตำบล และปักหมุดกิจกรรมหรือสถานที่สำคัญหรือกิจกรรมการพัฒนา กำหนดรายละเอียดของสัญลักษณ์สถานที่สำคัญของหมู่บ้านในตำบลหรือกิจกรรมการพัฒนาโดยมีรายละเอียดและภาพประกอบใน Google Map มีการเผยแพร่ผลการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่นเว็บไซต์ Facebook การแสวงหางบประมาณและภาคีเพื่อการดำเนินการ ตำบลบ้านเสี้ยวสามารถแสวงหางบประมาณจากภาคีการพัฒนาในการขับเคลื่อนแผนงาน ตามแผนที่ได้จัดทำขึ้นจากการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตเช่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะขามหวานธรรมชาติ มีการทำ CSR เพื่อสังคมโดยการจ้างงานผู้สูงอายุและเด็กให้มีรายได้ โครงการส่งเสริมต่อยอดผู้ประกอบการผ้าทอพื้นถิ่น การทอผ้าลายดอกประดู่ศรีอุตรดิตถ์
ค่ะสำหรับลายดอกประดู่สีอุตรดิตถ์นะคะ เป็นลายเอกลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมนะคะ ได้มีการประกวดผ้าลายอัตลักษณ์ของอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่งประกอบด้วยนะคะ ลายดอกประดู่ที่เป็น ต้นไม้นะคะประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็จะมี แม่น้ำสองสายนะคะ ด้านข้างสองสายจะเป็นแม่น้ำน่านกับแม่น้ำปาดนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น ลายชาติพันธุ์ของไทยยวน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นลายข้าวพันก้อนนะคะของ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ อำเภอน้ำปาดของเราด้วยนะคะ รวมทั้งตำบลบ้านเสี้ยวของเราด้วยค่ะ
แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านห้วยลึก โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เป็นต้น
สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงตำบลสารสนเทศต้นแบบตำบลบ้านเสี้ยวนะครับ ซึ่งเป็นการบริหารจัดการโดยใช้ ฐานข้อมูลชุมชนนะครับ ในการเป็นสร้างเครือข่ายข้อมูลเพื่อ ใช้ระบบสารสนเทศ แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายในการพัฒนาตำบลครับ ซึ่งตำบลบ้านเสี้ยวก็เป็น ตำบลหนึ่งที่มีเครือข่ายข้อมูลที่เข้มแข็ง มีกลุ่มองค์กรมีกลุ่มอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม แม่บ้านเกษตรกรมะขามหวานธรรมชาติครับ ซึ่งก็ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดเพื่อเข้าประกวดในระดับเขตนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เราก็จะมีพวกกลุ่มทอผ้านะครับ กลุ่มอาชีพต่างๆ ที่เข้มแข็งก็ใช้เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลเป็นเครือข่ายในการพัฒนาตำบล รวมไปถึงเรายังมีโคกหนองนา ซึ่ง ในพื้นที่ของตำบลบ้านเสี้ยวนี่อยู่จำนวน 9 แห่งนะครับ ซึ่งก็เป็น ศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความมั่นคงทางอาหารครับ ก็ส่งผลให้ตำบลบ้านเสี้ยวเนี่ยเป็นตำบลที่ มีเครือข่ายในการใช้ระบบสารสนเทศในการพัฒนาตำบลได้อย่างดี แล้วก็เลยเป็น ตำบลต้นแบบของจังหวัดนะครับ ในการเข้าประกวด